ทิ้งระยะห่างออกมาพอสมควรแล้วบัณฑิตไพรก็ว่า คุณควรเชื่อคุณพ่อคุณดีกว่าแถวนี้มันเสี่ยงอันตรายลูกตะกั่วไม่เข้าใครออกใครนะชโลม นี่แผนก็พลอยรู้เห็นเป็นใจจะให้เปียขายหน้าแม่ส้มแป้นนั่นอีกคนด้วยเหรอคิดดูสิแม่คนสวยจะหัวเราะเยาะฉันสบายใจเฉิบแค่ไหนถ้าฉันไปแต่เขาอยู่ แผนเพิ่งเข้าใจเดี๋ยวนี้เองว่าปัญหาเรื่องการรักษาหน้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีความดื้อดึงของแม่จอมซนอยู่ด้วยแล้วเขาก็ว่า อย่างน้อยส้มไพรก็ชำนาญภูมิประเทศแถบนี้ก็อาจเป็นประโยชน์กับคุณไพรอย่างมากเอ้าเชิญสนับสนุนยกยอกันเข้าไปเปียน่ะรู้มานานแล้วแม่เด็กคนนั้นแกมีอำนาจแม่เหล็กในตัวผู้ชายไม่ยอมออกห่าง โถเปียอย่ามาจับแขนเขานะเดี๋ยวเขาเลยถือว่าแผนไม่ยอมให้ไปซะนี่นะโมเมเก่งชะมัดแค่นี้ว่ายังไงเพราะคนโปรดของพ่อจะให้หนีไปหรือจะให้เปียอยู่อยู่ก็ได้แต่ต้องมีเงื่อนไขเงื่อนไขอะไรคะต้องอยู่ในกระท่อมคำล่าแล้วฟังคำสั่งผมคนเดียวเท่านั้น ชโลมรู้ดีว่าประโยคสุดท้ายนั้นเขาเอาคำพูดของพ่อมาพูดล้อแต่หล่อนไม่อยากขัดใจหล่อนคว้าปืนสั้นจากมือเขามาทำท่าตรวจกระสุนในลูกโม่แบบที่แม่สาวไทยลื้อทำมาแล้วเมื่อตะกี้แล้วเดินดุ่มกระฟัดกระเฟียดเข้ากระท่อมคำล่าไป กระท่อมที่อยู่ของนายบ่าวขณะนั้นไม่ใช่สถานที่อันน่าเป็นห่วงอันตรายนักเพราะพวกหนุ่มๆไทยหรือหน่วยขมังธนูกระจายกำลังกันอารักขาไว้อย่างหนาแน่นมันเป็นที่ซึ่งแผนพออุ่นใจได้ว่ากะเหรี่ยงอันธพาลยากจะบุกเข้ามาได้ง่ายๆ เขาลุกขึ้นเดินไปหาพระชลัมเพื่อฟังคำสั่งเป็นครั้งสุดท้าย ดึกแล้วกำลังสงัดหมอกสีขาวอุ้มตัวเป็นละอองหนาวเยียบอยู่ที่ดอยนางแก้วละอองเล็กเหล่านั้นเมื่อรวมตัวกันเข้าก็กลายเป็นเกล็ดเหมยหยดลงมากระทบกิ่งไม้ใบหญ้าและหลังคากระท่อมเสียงปอแปะอยู่ทั่วไป หมู่บ้านชาวไทยหรือยืนตัวแลเห็นเป็นรูปร่างตะคุ่มตะคุ่มในความมืดพระชลัมออกคำสั่งให้ทุกแห่งดับใต้ดับไฟเสียให้หมดแม้แต่ใครจะตีหินเหล็กไฟเพื่อจุดบุหรี่สูบก็ห้ามขาดแต่ยุทธวิธีพรางไฟแม้ทำให้ทั่วบริเวณทั้งหมดถูกคลุมไว้ด้วยความมืดไปแล้วก็ตามแต่แสงพระจันทร์ข้างแรมอ่อนๆที่กำลังลอยต่ำลงใกล้ขอบฟ้าก็ยังช่วยให้พวกที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ต่อกรการบุกของฝ่ายกะเหรี่ยงนั้นยังพอแลเห็นอะไรได้ชัดเจนในระยะที่ไม่สู้จะไกลเกินไปนัก คนพวกนี้กำลังซุกระซุ่มตัวเรียงรายอยู่ตลอดเส้นทางอันเป็นปากทางเข้าสู่หมู่บ้านบางคนหมอบนิ่งอยู่ในพงหญ้าที่รกสูงท่วมหัวบางคนแนบตัวอยู่บนชะง่อนหินตามไหล่เขาบางคนขึ้นไปนั่งเงียบกริบอยู่บนคาคบไม้สูงริ้วดูคล้ายข้างขนาดใหญ่กำลังหลับในตาพุ่งกลาดไปทั่วสารทิศมือกำปืนแน่นจิตใจกระเฮี้ยนกระหายที่จะให้เวลาจู่โจมของศัตรูมาถึงเสียเร็วๆก่อนที่ตัวเขาจะแข็งชาไปหมดด้วยความหนาวเหน็บ หลายครั้งที่หูของคนเหล่านั้นผึ่งขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงหมีบุกสวบสาบตามพงรกเพื่อเสาะหารังผึ้งหรือเสียงเสือซึ่งพุ่งตัวไล่ตะปบลูกกวางไปตามเถากลิ้งกลางดงและพุ่มพญาเล็บครุฑหรือบางทีก็มีเสียงไก่ป่าบินพึบพับจากกอไผ่เพราะถูกงูเหลือมแอบไปรังควานชีวิตตามป่าดงพงไพรเต็มไปด้วยการต่อสู้ตลอดเวลาแม้ในยามถึงคราวจะต้องหลับนอนครั้นแล้วคำล่าซึ่งทำหน้าที่เป็นยามปากทางก็แลเห็นสิ่งที่เขารอคอยมาเป็นเวลานาน มันเป็นร่างของคนที่จับกลุ่มกันเคลื่อนขึ้นมาตามเส้นทางคดเคี้ยวและค่อนข้างชันอย่างรวดเร็วแต่ทว่าปราศจากซุ้มเสียงแสดงว่าเป็นพวกชาวดอยที่ชำนิชำนาญในการปีนป่ายเขาสูงมาแล้วนายบ่าวของไทยหรืออาศัยแสงเดือนที่ใกล้จะดับรับเหลี่ยมสิงขอนอยู่แล้วเต็มทีนับจำนวนคนแปลกหน้าพวกนั้นช้าๆ1 2 3 4 5 6 7มันสมจริงตามคำสารภาพของกระเหรี่ยงผายที่หลุดออกมาหลังจากโดนเขี้ยวหมาฟัดเสียแหลกยับเยินไปทั้งตัวอันธพาลจากวังเหนือชุดนี้คงมั่นใจว่ากำลังเพียงเท่านี้คงมากพอทำให้งานอันชั่วร้ายของมันสำเร็จหากจู่โจมเขาบุกตะลุยในขณะที่ชาวไทยหรือกำลังหลับสนิทไม่รู้เหนือรู้ใต้ คำล่ายกมือทั้งสองประกบกันเป็นกระพุ้งและแนบริมฝีปากเป่าลมเข้าไปเพียงเบาๆเสียงไม่ผิดอะไรกับนกทึดทือหรือนกแสกคลางจนนิดเดียวมันดังเบาๆลอยแผ่วไปตามลมนั่นคือสัญญาณเตือนให้พวกที่เรียงรายอยู่ถัดออกไปได้รู้ว่ากองกำลังของกะเหรี่ยงกำลังเข้าประชิดตัวใกล้เข้ามาแล้ว ยามคนถัดไปไม่ได้ยินเสียงนกทึดทือคลางมาก็เป่าปากส่งเสียงแบบเดียวกันเป็นรหัสสืบต่อไปยังคนอื่นเป็นช่วงๆไม่ถึง2 นาทีนับแต่คำล่าที่ซุ่มอยู่ต้นทางและเห็นร่างตะคุ่มของไอ้กะเหรี่ยงทั้งหลายไต่เขาเดี่ยขึ้นมาเป็นคนแรกพวกคนในหมู่บ้านก็รู้กันหมดทั่วแล้วว่าอะไรเป็นอะไรและใครกำลังจะเอาความพินาศมายัดเยียดให้พวกเขาในยามดึก คำล่าหมอบเตี้ยๆอยู่ในพงหญ้าสูงเขาปล่อยเลี้ยงหญ้าใช้มือแหวกออกเป็นช่องเพื่อเปิดมองภาพข้างหน้าแล้วเด้งตัวกลับคืนที่เดิมก่อนหมอบนิ่งไม่ไหวติงอยู่ตรงนั้นปล่อยให้ขบวนกระเหรี่ยงตีนแมวเดินเฉียดไปมาในระยะห่างไม่ถึง2 ศอกแผนการของนายแผนและพระชลำลงมติเป็นเอกฉันท์แล้วว่าจะปล่อยให้ฝ่ายที่คิดมาปล้นบุกล่วงล้ำหลวมตัวเข้าไปถึงบริเวณชั้นในของหมู่บ้านเพราะมุ่งจะจับเป็นให้ได้ทั้งหมดหรือให้ได้จำนวนมากที่สุดยิ่งกว่าจับตายโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวไอ้คนชื่อยวงซึ่งกระเหรี่ยงไผ่ให้การไว้ว่าเป็นตัวการผู้ว่าจ้าง เมื่อใดกระสุนนัดแรกในตัวหมู่บ้านกัมปนาทขึ้นเป็นสัญญาณให้ยามด่านนอกทุกคนโจรจากที่ซ่อนออกสกัดเส้นทางปิดประตูตายไม่ให้ใครเล็ดลอดหนีออกไปได้และนี่แหละคืออุบายล่อเสือเข้าจันหับซึ่งหัวหน้าพวกไทยหรือเห็นชอบด้วยทุกประการ ไอเดนกระเหลี่ยงทั้งเจ็ดยำโดยเท้าเปล่าไม่มีเสียงใดๆเงียบกริบผ่านคำล่าไปแล้วจากการคาดคะเนของเขาขณะนี้มันคงกำลังลุดฝ่าหมอกผ่านยามคนที่สองซึ่งปาฏิหาริย์ขึ้นไปนั่งนกอยู่บนคาคบไม้สูงจากนั้นมันจะผ่านยามคนที่สามที่เกาะตัวแนบแน่นอยู่กับโขดผาเหมือนค้างคาวแขวนตามเพดานถ้ำต่อไป สำหรับยามคนที่4ฝังตัวอยู่ในหลืบเขาที่เป็นโพรงลึกมืดตื้อผลจากนั้นไปเป็นเส้นทางคดเคี้ยวและสูงชันจะค่อยๆเปลี่ยนเส้นตรงเข้าสู่ระดับราบยิ่งขึ้นไล่เขาคู่คลาจะกลายเป็นพื้นเรียบและกว้างกระทั่งเข้าสู่ตัวหมู่บ้านชาวไทยลื้อในที่สุด ถ้าจะว่ากันไปตามความจริงอันธพาลรับจ้างเผ่ากะเหรี่ยงทั้ง7นี้ไม่ใช่เสือหน้าโง่ที่จะเดินเซ่อเข้าสู่จันหับหรือวิ่งเข้าไปชนจันห้าวเอาง่ายๆสมัยค้าฝิ่นข้ามประเทศแถวแม่สายเมืองลาดเมืองเลนและแม่จันก่อนหลบตำรวจมาปักหลักอยู่วังเหนือนี้กะเหรี่ยงคอหนังกลุ่มนี้ได้ชื่อว่าเป็นกองโจรที่ผ่านการฝึกวิชาทหารมาจากกองพล 93 ก๊กมินตั๋งซึ่งแผ่อิทธิพลอยู่แถบประเทศลาวมาก่อนแล้วการสู้รบด้วยไหวพริบและหลักยุทธวิธีที่เหนือกว่าชาวบ้านธรรมดานั้นอยู่ในพุงของพวกมันทั้งหมด และยิ่งกว่านั้นการที่มันส่งกะเหรี่ยงผายเข้ามาสอดแนมสำรวจลาดเลาลู่ทางบริเวณรอบนอกหมู่บ้านไทยลื้อแล้วตัวไอ้กะเหรี่ยงนักจารกรรมมีอันหายสาบสูญไปเฉยๆไม่กลับไปส่งข่าวคราวก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกอันธพาลรับจ้างกลุ่มนั้นเพิ่มความระแวงระวัยระมัดระวังตัวเองยิ่งขึ้นในการจู่โจมเข้าสู่ท้องถิ่นฝ่ายตรงข้าม ความเข้าใจที่ว่าคนกลุ่มนี้มีแต่นิสัยบู๊อย่างเดียวโดยขาดไหวพริบสติปัญญาหรือเหลี่ยมคูในการสู้รบจึงนับว่าน่าจะเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดอย่างยิ่ง พอพ้นจากเส้นทางอันสูงชันเข้าสู่หน้าผาซึ่งราบเรียบและแผ่กว้างยิ่งขึ้นกะเหรี่ยงวายร้ายเหล่านั้นก็กระจายกำลังแยกทางกันอย่างทหารชาญศึกแล้วแทรกซึมเข้าสู่ตัวหมู่บ้านหลายจุดด้วยฝีตีนเบาหวิวทุกคนประทับปืนแนบสีข้างนิ้วแตะอยู่ที่ไกพร้อมจะระเบิดสื่อมัจจุราชออกมาได้ทุกขณะ วายร้ายเผ่ากะเหรี่ยงเมื่อแยกย้ายกันกระจายออกจากกลุ่มแต่ละคนก็ย่องกลิบเหมือนเสือหิวย่างสามขุมเข้าหาภักษาหารในป่าเปลี่ยว เป้าหมายที่พวกมันมุ่งหน้าตรงหาก็คือกระท่อมฝาไม้ขัดแตะหลังคามุงใบพลวงของพวกไทยลื้อทุกคนพกไต้ติดตัวมาด้วยแผนการของพวกมันก็คือจุดไต้แล้วเอาไฟจ่อเข้าเผาหลังคาบ้านพอไฟลุกพุ่งโชติช่วงขึ้นคนข้างในต้องแตกตื่นวิ่งทะลักออกมาโกลาหลโอลหม่านในความมืดเช่นนั้นเองกะเหรี่ยงอันธพาลคิดว่ามันจะซุ่มยิงพวกคนเมืองที่มาพักอาศัยอยู่ได้สบายมือแต่มันหารู้ไหมว่าการเคลื่อนไหวของพวกมันทั้ง7นั้นตกอยู่ในสายตาของฝ่ายเจ้าถิ่นทุกๆฝีก้าวย่างเสียแล้วพอกะเหรี่ยงคนแรกจุดไฟจ่อท่อนไม้เตรียมเปิดฉากย่างสดครั้งมโหฬารร่างของแผนมรกตก็พุ่งจากที่ซ่อนฝ่าความมืดลอยเข้าหาทันทีแล้วท่อนแขนอันแข็งแกร่งของบัณฑิตไพรก็ล็อกคอมันไว้เหมือนงวงช้างรัดไอ้กะเหรี่ยงงันไปชั่วขณะด้วยความตกใจที่โดนจู่โจมแบบสายฟ้าแลบพอได้สติมันพยายามดิ้นสุดแรงเกิดเพื่อสลัดเจ้าของแขนข้างหลังนั้นให้กระเด็นหลุดร่างกายชนชาวเขาอาจสูงใหญ่และมีกำลังเหนือกว่าแผนก็จริงแต่เมื่อเขาฟาดด้ามปืนแข็งโป๊กลงกลางกระบาลของมันไอ้กะเหรี่ยงก็มีอาการตาเหล่คอเอียงกระเทเล่แล้วย่อเข่าทั้งสองข้างพับพวบลงดึงเอาสังขารอันทมึนยุบลงไปกองกับพื้นดินอย่างง่ายดาย แต่ขณะนั้นกะเหรี่ยงคนอื่นเริ่มเหวี่ยงท่อนใต้ที่ติดไฟแล้วขึ้นบนหลังคากระท่อมหลังโน้นหลังนี้ใบพวงแห้งๆที่ใช้มุงก็พร้อมจะกลายเป็นเชื้อไฟอย่างดีแผนจึงต้องควักปืนยิงไปที่เจ้าคนหนึ่งทันทีเสียงระเบิดกระสุนนัดแรกนั่นเองเป็นเหมือนสัญญาณประกาศศึกฝ่ายกะเหรี่ยงวิ่งวุ่นซอกซอนหาที่กำบังซุกตัวขณะเดียวกันกระสุนจากปากกระบอกปืนในมือมันก็โปรยออกมาบ้างเจ้าคนที่แผนลั่นนัดแรกเข้าใส่เจอเข้าที่โคนขาแต่มันยังตะกายไปหลบหลังต้นไม้จนได้เพราะโดนเพียงถากๆเนื้อหนังขาดเป็นทางไปหน่อยเดียวท่อนใต้ที่ถูกเหวี่ยงขึ้นบนหลังคาใบพลวงเริ่มทำให้พระเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วเปลวสีแสดเข้มพุ่งขึ้นที่โน่นที่นี่ท่ามกลางควันสีเทาแก่แต่ไอ้กะเหรี่ยงทั้งเจ็ดต้องพบความผิดหวังไปตามๆกันเมื่อไม่มีพวกไทยหรือไหลทะลักออกมาโกลาหลจากกระท่อมที่ไฟกำลังลุกโพลงบนหลังคาเหล่านั้นให้มันยิงเล่นสนุกมือแต่ข้างเดียวเป็นอันว่าแผนการมันล้มเหลวผิดคาดความผิดคาดนี้จะยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อมันพบว่าทั้งเจ้าถิ่นสาดกระสุนออกมาใส่พวกมันอย่างหูดับตับไหม้ในทันทีทันใดแสดงว่าก่อนที่มันจะลอบเข้ามาถึงที่นี่คนในนี้รู้ตัวและเตรียมรับมือไว้พร้อมสรรพหมดแล้วหลายกว่าอะไรทั้งหมดมันถูกพวกไทยลื้ออีกกลุ่มหนึ่งนำโดยคำลาบุกตีตลบจากด้านหลังมองไปทางด้านโน้นเล่าแสงไฟบนหลังคากระท่อมฉายความสว่างไสวไปทั่วพอให้แลเห็นอะไรได้ชัดเจนและสิ่งที่ไอ้กะเหรี่ยงเหล่านั้นเห็นได้ถนัดชัดเจนยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดนั่นก็คือปากกระบอกปืนที่กำลังพ่นลิ้นไฟระดมสาดความตายเข้าใส่มันอย่างไม่หยุดยั้ง ไอ้เราเสียท่ากันแล้ว เจ้าตัวหัวหน้าร้องเสียงหลงเป็นภาษามันแล้วแปลเป็นภาษาไทยได้ความคล้ายอย่างนั้นลูกน้องมันเริ่มขวัญบินกำลังใจที่จะยืนหยัดสู้กับระส่ำระสายอย่างหนักอีกคนหนึ่งหันหลังได้ก็แจวอ้าวแต่มันถลาหนีได้เพียงไม่กี่ก้าวกระสุนพระชลัมที่สาดตามมาก็ทำให้มันล้มฟุบหัวขมำหน้าชมไปเลยทีเดียวอีกคนหนึ่งเกิดบ้าเลือดขึ้นมาเพราะเลือดเข้าตาพรวดออกจากที่ซ่อนประทับปืนจ้องไปทางด้านหลังของพระชลัมที่กำลังยิงอย่างมันมือมาจากด้านตรงข้ามแต่ก่อนที่กระสุนมันจะระเบิดท้ายทอยเศรษฐีไล่ยาสูบให้กระจายเป็นชิ้นๆนิ้วที่แตะอยู่กับไกปืนของส้มไพรก็กระดิกตัดหน้าเสียก่อนเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นไอ้กะเหรี่ยงอายุสั้นนั้นร้องอึบแล้วลิ้นก็ทะลักออกมาคับปากยาวตั้งคืบปืนคาบศิลาหล่นผอยจากมือกระสุนของอีเด็กสาวชาวไทยหรือเจาะเข้าที่ต้นคอมันอย่างแม่นยำมันเอามือกุมคอหมุนเคว้งคว้าง 2-3 รอบก่อนทรุดลงฟาดล่างลงทับปืนคู่ชีพ อีกคนหนึ่งปอดจนตาแหกมันเห็นทางเดียวที่จะเอาตัวรอดได้ในตอนนั้นคือวิ่งเข้าไปหลบในกระท่อมหลังใดหลังหนึ่งชั่วคราวก่อนเราค่อยหาทางเล็ดลอดออกไปทีหลังมันควงปืนวิ่งฝ่าไปกระท่อมของคำล่าประตูกระท่อมกำลังเปิดโล่งอยู่คล้ายจะรอรับมันแล้วแต่พอเท้าแตะเขตกระท่อมเท่านั้นชโลมเดชาซึ่งซุ่มอยู่ข้างในก็ยิงสวนออกมาไอ้นั่นตาแหกนั่งก้นกระแทกเอามือกุมท้องร้องเสียงเหมือนหมาเจอน้ำเดือดเขาอย่างจังเลือดสดๆทะลักราวกับน้ำพุครั้นแล้วเสียงคำล่าก็ตะโกนขึ้นเป็นภาษากะเหรี่ยงให้ทุกคนยอมวางอาวุธแต่โดยดี พวกเองถูกล้อมหมดแล้วถึงมีปียนุอินทรีก็หนีไม่รอดใครไม่อยากตายที่ปืนซะแล้วก้าวมากลางลานเดี๋ยวนี้ สิ้นกังวานประกาศสิทธิ์ของนายบ่าวชาวไทยหรือความเงียบอึ้งติดตามมาราว1 นาทีเต็มครั้นแล้วกะเหรี่ยงสิ้นฤทธิ์3 คนก็โยนปืนออกไปตรงหน้าแล้วพาตัวเองเดินคอตกออกสู่ลานกว้างอย่างเงื่องเสื่องท่าทางของมันถอดเขี้ยวเล็บจนหมดสิ้น พรรคพวกมันอีก4ที่ลุกไม่ไหวเพราะเจอกระสุนเข้าที่สำคัญถูกชาวบ้านช่วยกันหามเอามาวางเรียงไว้เป็นตับขณะนั้นลานนั้นสว่างไสวเพราะพวกไทยหรือจุดไฟโห่ร้องเสียงสนั่นในชัยชนะอีกพวกหนึ่งช่วยกันดับไฟที่ไหม้หลังคาบ้านวอดวายไปหลายแห่งจนดับสนิท และการสอบปากคำก็เริ่มต้นขึ้นทันทีโดยคำล่าทำหน้าที่ผู้ซักถาม พวกเองคนไหนชื่อไอ้ยวง กะเหรี่ยงเหล่านั้นชี้มือไปที่ชายร่างสูงหน้ากระดูกท่าทางแปดเหลี่ยม12คมเกือบจะพร้อมกันแล้วชิงร้องกันเสียงขลม น่าไหลยวงมาจ้าพวกข้าให้เข้ามายืนที่นี่ แผนหมุนตัวไปทางผู้ถูกพยานกะเหรี่ยงชี้ตัวทันที แกมันกะเหรี่ยงเก๊ใช่ไหมยวงไอ้หมอนั่นขณะนั้นแต่งเนื้อแต่งตัวท่าทางเป็นกะเหรี่ยงก็จริงแต่ลักษณะตลอดจนจับเขาหน้ามันบ่งชัดได้ว่ามันเป็นคนไทยภาคเหนือทุกประตูมันตอบคำถามแผนด้วยการหลบสายตาและพยักหน้าหงึกงึก แกมีความประสงค์อะไรถึงจ้างกะเหรี่ยงพวกนี้ให้บุกเข้าโจมตีพวกไทยหรือ ยวงก้มหน้ากรามทั้งสองบดกันแน่น ใจแข็งนักเหรอถ้าแกไม่พูดเดี๋ยวฉันจะทำให้แกได้รู้สึกสำนึกตัวอยากรู้เหมือนกันแกจะแข็งไปได้สักกี่น้ำ กะเหรี่ยงเก๋สะบัดหน้าไปทางอื่นเอาหูทวนลม ดีแล้วคำล่าแผนร้องออกมาบอกจันแหยมปล่อยเขี้ยวยาว3ตัวออกมาเดี๋ยวนี้ คำล่าตบมือเป็นอนัสัญญาณแก่ลูกน้องจันแหยมวิ่งกลับไปกระท่อมเขาเหมือนลมพัดครู่เดียวทุกคนในที่นั้นก็ได้ยินเสียงเห่ากันโชกของหมาฮ้อดังใกล้เข้ามา จับมันมัดไว้กับหลักคำล่าเขาออกคำสั่งหัวหน้าไทยหรือโดดถีบทีเดียวไอ้ยวงเซแซดไปปะทะหลักที่ตอกฝังอยู่กับดินแล้วเขาก็เข้าไปจับเฉลยมัดติดหลักนั้นจนอกแอ่น ปล่อยหมาแกออกมาจันหยำ ไทยลือเท้าคายมือปล่อยเชือกที่ล่ามติดกับปอกคอหมาออกไปทันทีเพชฌฆาตสี่ตีนทั้งสามพุ่งเข้าใส่เหยื่อเหมือนลูกธนูพุ่งเข้าเป้าตัวแรกฝังเขี้ยวมันจมมิดหายเข้าในสะโพกไอ้ยวง ผมของเฉลยหน้าเสียมชันตั้งเด่อยู่บนหนังหัวจนทุกคนที่ล้อมดูอยู่เห็นถนัดทั่วหน้าหมาห่อตัวที่สองโจรเข้าใส่ไอ้ยวงยกตีนเตะผลที่ได้จากความตีนไวของมันก็คือเนื้อที่น่องถูกงับสะบัดกระชากขาดติดปากหมาออกมาอีกชิ้นหนึ่งจนเลือดพุ่งโกรก อ๋อข้ายอมแล้วข้ายอมแล้วอ๋ออ๋อไอ้หมาเปรตพวกนี้เอาไปให้หมดอ๋อ ความใจแข็งของมันละลายกลายเป็นอากาศธาตุไปรวดเร็วทันใจแผนพยักหน้ากับจันแหยม ไทยลื้อชลาผิวปากวืดเดียวเพชฌฆาตทั้งสามก็ลาเขี้ยวจากเป้านิ่งวิ่งแกว่งหางกลับไปหาเจ้าของอย่างรู้ภาษา คำล่าตรงไปตัดเชือกพันธนาการพอเชือกขาดด้วยคมมีดอุ่มไอ้ยวงก็ล้มจำเบาส่งเสียงครวญครางด้วยความเจ็บปวดโอดโอยอย่างน่าทุเรศ แกจ้างคนพวกนี้มารังควานที่นี่ทำไมแผนทวนคำถามอีกครั้งแต่ไอ้ยวงยังเงียบ เฮ้ยแกจ้างกะเหรี่ยงมารังควานคนเหล่านี้ทำไม ร่างเฉลยนั้นอาบโชกไปด้วยเลือดมันเงยหน้าขึ้นตอบเสียงแหบแห้ง ข้าถูกจ้างมาอีกทีเขาจ้างให้ข้าพาพวกมือปืนกะเหรี่ยงมาบุกยิงแกกับพระชลำแล้วฉุดลูกสาวพระชลำไปเอ็งรู้จักข้าด้วยหรือยวงมันพยักหน้านายชื่อแผนข้ารู้จักข้าเคยเห็นนายซัดไอ้จันในร้านเหล้าที่เชียงราย แล้วมันก็หันไปทางคำล่าพร้อมยกมือไหว้ปลกปลก ข้ากับเอ็งไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองกันอย่าอาฆาตข้าและกราบส้นตีนล่ะขอเหล้ากินสักอึกเถอะข้าเจ็บจนใจจะขาดอยู่แล้ว ใครคนหนึ่งยื่นจอกเหล้ามาให้นายบ่าวเขารับมันไว้แล้วเดินไปที่ยวงพอมันอ้าปากเขากรอกเหล้าลงไปจนหมด ใครจ้างเอ็งมายิงคุณพระกับข้าที่นี่ยวงแผนซักต่อ นายต้องสัญญาก่อนถ้าข้าบอกความจริงแล้วนายจะไม่ทำอะไรข้า มันวิงวอนข้าสัญญายวงเพราะข้ารู้ดีว่าเอ็งไม่ใช่ตัวการเอ็งรับจ้างเขามาเพราะความโลภเงิน เจ้าแก้วสารพันเจ้าแก้วสารพันจ้างข้ามันคลางจากหัวใจที่กำลังสั่นระลิก เจ้าแก้วโกรธที่นายกับพระชลำเป็นก้างขวางคอไม่ให้เขาแผ่อิทธิพลเป็นใหญ่ในเชียงรายเจ้าแก้วเคยส่งไอ้จันไปอยู่ในไร่ยาสูบคุณพระเพื่อหาโอกาสทำลายกิจการในไร่ให้ชิบหายแต่คุณพระคุมงานทั้งหมดไว้ในมือไอ้จันเลยไม่มีโอกาสมันได้แต่โกงนั่นกินนี่เล็กๆน้อยๆต่อไปยวงถ้าแกคายความจริงออกมาหมดแผลที่หมาฟัดแกเมื่อกี้ฉันจะให้หมอรักษาอย่างดีให้หายวันหายคืน นายจะเอาข้าติดตารางไหมไม่หรอกนายอำเภอเที่ยงคงอยากได้แกไว้เป็นพยานมากกว่าแต่ข้อสำคัญแกต้องให้การตามความเป็นจริงทุกอย่าง ในตาของยวงแจ่มใสขึ้นพอคุณพระไล่อาจารย์ออกจากไร่เจ้าแก้วก็เลยวางแผนจะทำลายคุณพระทุกทางให้ล่มจมให้จงได้เจ้าแก้วอยากได้ลูกสาวคุณพระเป็นเมียเขาสั่งให้ข้าฉุดลูกสาวคุณพระไปให้ได้ในคืนนี้แล้วเขาจะไปรอจ่ายเงินข้าอยู่ที่วังเหนือแต่ถ้าฉุดไม่สำเร็จก็ให้ข้ายิงทิ้งซะเลย แผนจุดบุหรี่สูบหนักๆแกรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องปล้นทองเสกกิมไหมยวง ทำไมข้าจะไม่รู้ข้าอยู่กับเจ้าแก้วตลอดเวลาเจ้าวางแผนอะไรทำไมถึงจะไม่บอกข้าแต่ข้าก็เดาได้ถูกหมดแหละเรื่องปล้นทองรถเสกิมข้าก็รู้เจ้าแก้วใช้ไอ้จันนั่นแหละเป็นคนไปดักปล้นตอนรถวิ่งผ่านแม่สวยไอ้จันปล้นได้ก็หนีไปสมทบพวกไอ้คลุย5 คนที่กลับจากที่นี่ พวกไอ้คลุยมาที่นี่มาที่ดอยนางแก้ว ไอ้คลุยพาพวกขบวนม้าต่างเอาเกลือกับน้ำมันก๊าซมาแลกฝิ่นกับพวกไทยลือแล้วก็เมาเหล้าปลุกปั้มขืนใจสาวๆบนดอยนี้พอข่มขืนเสร็จก็หนีลงไปสมทบกับไอ้จันที่ปากทางเข้าเวียงป่าเป้าแต่ทองที่ปล้นมาได้มันขุดดินซ่อนไว้บนเขาแล้วนายนี่แหละใช่ไหมที่ไปพบเขาก็เลยขโมยเอาไปมอบให้นายอำเภอเที่ยงทำไมแกรู้วะเขาถามสั้นๆ ชาวบ้านเขาลือกันแซดไปทั่วเมืองทำไมข้าจะไม่รู้เจ้าแก้วเองก็เคยบอกข้าว่าสืบได้ความแน่ชัดว่านายเองนี่แหละเป็นคนไปเอาทองที่มันซ่อนไว้เมื่อคืนในอำเภอ แผนมองตาพระชลำแล้วเอียงหน้าเลยไปสบตากับชโลมเด็กสาวส่งยิ้มหวานฉ่ำจับจิตมาให้เขาหล่อนเดินมายืนข้างๆแล้วกระซิบ เลือดมันออกใหญ่แล้วเดี๋ยวพยานปากเอกจะตายเพราะเสียเลือดเกินไปเปียไปตามหมอมาทำแผลให้มันนะคะ เขาเพิ่งนึกถึงความจริงข้อนี้ได้พยักหน้ากับหล่อนเด็กซนคนสวยวิ่งเต๋อไปที่กระท่อมที่พักของคณะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทันที